ยให้โศกตรง ถูกทับโถม ให้เป็นทุกข์ ไม่สุข แม่
เดี๋ยวหล่นใส่หัวกูแตก
มุมผิดคนแล้วมั้งเนี่ย อย่างไรนั้น
เห็นต้องเป็นลิงอุลังอุตังเลย ใจเย็นๆบางราย
หนทาง วัง แต่กัน
เฮ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวคอติด
ยืนไกลๆดีกว่าเดี๋ยวโดนลูกหลง
เนี่ยเขาเรียกว่าติดคุก
มองเห็นไหมมองเห็นไหม
ทุรนทุรายไง
นมัสการผ่านเกล้า พระพุทธเจ้า เกริกไกร พุทธชยันตี ศรีรัตนตรัย ทองธรรม นำไทยสะท้อน เทพยดา ฟ้าดิน ทั่วทั้งถิ่น แดนดง อารักขเทวตา ทุกพระองค์ ลูกขอ จะต้องอ่อนอ่อน กราบพระบิดา แห่งฟ้าสยาม พระเป็นผู้นำยืนยง บารมีเติม เติมองค์ ดำรัสพระทรง พร่ำสอน ขอกล่าวดังนั้น แทนผ่านกำหนด ด้วยพรแห่งพระชน ใน เหนือตกออกใต้ มอบไมตรี ดูแลไม่มีขาดตอน กราบผู้ประเสริฐ เลิศล้ำ
เฮ้ยอย่าทำหนัก
มันจะพังเอานะ ไอ้พวกนี้ไกลๆดีกว่ามั้งเนี่ย
จะกราบคุณผู้ชมก็ติดคุกดูสิ
อยากรู้เหลือเกินใครเขาทำธงขังมันเนี่ย
ผู้มีแต่ความเรื่องโรจน์ วิริยะประยูร เจริญด้วยคุณประโยชน์
แป๊บเดียวจะพังแล้ว
เงินทองลาภยศที่ยอด
หลุดแล้วไม่หลุด
จุดต้องโคภัย ที่หายถึง เราคงได้พึ่ง ขอ
ใจเย็นๆบางราย พอมันรู้ว่าตัวมาไม่ได้แต่งงานมันก็ทุรนทุราย คุกอย่างเงี้ยมันทำเล็กไปเข้าใจไหมเนี่ย3 คนที่ไปขี้เยี่ยวลำบากที่ฝ่าย
อยากทัดดาบควง ก็แสนเป็นห่วงผู้คุ้ม
เฮ้ยอย่ามีร้อง
โธเอ๋ยพ่อหนุ่มขานไทย
ทำไมต้องเอากูมาคุมมาด้วย
พ่อหนุ่มดาบตุ้ม พ่อหนุ่มหน้าใส
รับรางวัลก่อน
จะได้มีใจ ทับซ้อน
ฉากนี้มึงไม่ต้องรับนะมึงออกมาไม่ได้ กูคนเดียว ขอบคุณครับ
รับคนเดียว อ้าว เฮ้ยไม่ได้ไม่อยากออกไป
มึงยังมานะอีกนะเนี่ย วัชระวิงวร โยนวายแล้วก็ผมอดาวไรนนเรอดาวไรตัวเสือพวกมาจากเมืองไอเคอดาวไรตัวเสือเอาใจแทนเมืองไอเค ทันทีมาชม ลิกเกกราบอ่อน ถ้าพิจถือให้ยกมือกราบเท้าก้มออกแล้วมาเฝ้านักโทษ มาทานเก่งกล้า รักษากฎเอาทานเก่งกล้า รักษากฎ เอาคุณไม่เคยมาสลดมาใจย้อน อันนี้คำสั่งผู้ชง ขององค์ราชาอันนี้คำสั่งผู้ชง ขององค์ราชา บางรายก็มึงจะลา ต่อ ต่อ ลงสูงสวย
เฮ้ยมาเลย
นี่ท่านครับผมขออนุญาตหน่อยนะครับ
ทำไม
ไม้นี่ผมขอไปทำราวตากกางเกงที่บ้าน
นี่คุกนะเว้ยคุกแม่นี่เขาเป็นเหล็กมึงดูเขาสาวสีดำมาพ่นให้แล้ว
เอ๋ ครับผมเสื้อเหลืองติดคุกได้เหมือนกัน
แม่เดี๋ยวนะ พวกมึงเนี่ยไม่ต้องไปเล่นที่ไหนนะไม่เล่น